สวัสดีครับ เช้านี้ พี่กบก็ตื่นมาแต่เช้าแล้วก็ มีกิจกรรมที่ต้องทำในสวนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะฮะว่าพี่กบทำอะไรบ้าง นี่ พี่กบตัดกิ่งเรียกว่าต้นกิ่งทองหลางนะ ตัดแล้วก็เอากิ่งมาปักชำพอดีมีเพื่อนๆสนใจด้วยกิ่งทองหลางนะก็ ก็เลย ตัด กิ่งมาแล้วมันก็จะมีใบติดไปด้วย ปกติพี่กบก็จะทำน้ำหมักนะเมื่อเช้าก็เอาน้ำหมักเนี่ยราดโคนต้นทุเรียนน้ำหมักจุลินทรีย์ใบทองหลาง แต่ว่าตอนนี้พี่กบเห็นว่าเออเราจะต้องมีการคลุมดิน ปกติก็หาฟางหาหญ้า แต่ว่ามัน หาไม่ หาไม่ได้อ่ะคือหญ้าเนี่ยพี่กบต้องการมากเลยแต่เวลาตัดแล้วอ่ะเวลาตัดแล้วมันก็ให้มันทับถมบริเวณนี้ทับถมไป มันก็จะมีเรียกว่า หญ้าหมักอยู่ในบริเวณพื้นที่ของเรา นะฮะ ให้มันเป็นอินทรีย์วัตถุต่อไปเนี่ยนะอย่างนี้นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะเอาหญ้าตรงนี้มาใส่โคนทุเรียนได้ โอ้โหพี่กบว่าดีมากเลยนะฮะที่ปลูกต้นทองหลาง พี่กบก็จะเอาใบที่เหลือจากการตัดแต่งกิ่งนะเอากิ่งไปชำหรือเอากิ่งไปจำหน่าย พี่กบก็เอาใบมาคลุม โคนทุเรียนแบบนี้เรียกว่าการคลุมดิน มันก็เหมือนการเอาหญ้ามานะฮะไม่ต่างกับการเอาฟางมา มาคลุมไว้ครับคืออย่างนี้เพื่อนๆนี่มันยังน้อยไปนะถ้ามีมากกว่านี้กบจะคลุมให้เต็มเลยและให้หนากว่านี้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราต้องการ ไม่ให้หญ้าแถวนี้บริเวณนี้มันงอกขึ้นมาแข่งกับทุเรียน เออเราไปการคุมประชากรหญ้าตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ใบทองหลางที่เราเหลือๆจากการ ที่เราไม่ได้เอาไปหมักจุลินทรีย์หรือเราไม่ได้จำหน่ายหรือไม่ได้อะไรนะอย่างน้อยเอามาใช้คลุมโคนต้นทุเรียนได้ อันนี้ทุเรียนหนึ่งปีครึ่งนะครับเพื่อนๆพี่กบเอามาซ่อม เพราะว่าเมื่อก่อนเอาต้นใหญ่มาต้นใหญ่มันไม่รอดนะบางต้นก็รอดนะแต่ว่าต้น บางต้นก็ไม่รอดก็เลยต้องเอามาซ่อมล็อกนี้จริงๆแล้วมันควรจะเป็นสองปีแล้วนะฮะแต่ว่าต้นนี้ปีครึ่งนะครับ ก็จะเห็นเลยว่า พี่กบ โคตรเจ๋งเลยได้ไอเดียนะครับคือ สำคัญมากอะเราต้องคลุมคลุมบริเวณโคนทุเรียนนะคลุมหญ้า เพื่ออะไรฮะเพื่อไม่ให้หญ้ามันขึ้นมาแบบคือถ้าเราไม่คลุมนะหญ้ามันก็จะหนา แล้วเราก็ต้องมาปั่นต้องมาตัด แต่ถ้าเกิดว่าเรามีกิ่งทองหลางมีต้นทองหลางเยอะๆเนี่ยนะครับเราตัดใบทองหลางมาคลุมนะ เนี่ยแบบนี้เพื่อน เนี่ยปกติมันจะมีหญ้าเยอะนะเราก็หญ้ามันก็คลุมมันก็โอเคอยู่แต่ว่าเราต้องการแบบ คือใบทองหลางมันก็ เดี๋ยวมันก็เน่าเปื่อยไปก็เป็นปุ๋ยต่อไป แล้วมันก็เป็นบ้านของจุลินทรีย์ อ่าพี่กบเนี่ยเข้ามาศึกษาเรื่องจุลินทรีย์แล้วพี่กบมีความแบบ หลงไหลแล้วก็ประทับใจเรื่องของ คุณสมบัติหรือคุณประโยชน์ของจุลินทรีย์มากๆเพราะว่า จากทราบมาเนี่ยจากที่ทราบมาเพิ่มเติมก็คือต้นไม้หรือทุเรียนของเราเนี่ย มันกินจุลินทรีย์ได้ด้วยเพื่อนๆกระบวนการของมันพี่กบไปฟังคุณหยิมนะพูดไว้นะคนนี้เก่งมากเรื่องเรื่องอินทรีย์เรื่องชีวภาพเรื่องอะไรต่างๆอธิบายบอกโหพี่กบยิ่งแบบ หลงไหลเลยนะพี่กบก็เลยแบบ คิดได้ว่าเอ้ยเรามี ใบทองหลางเหลือๆเราไม่เอาไปหมักน้ำหมักไม่เป็นไรบางทีไม่ต้องไปหมักหรอกครับตัดแล้วก็ เนี้ยมาคลุมดินแบบนี้ แทนการซื้อฟางมา ไม่ต้องใช้ฟางเลยอันนี้มันงอกขึ้นมานะกบปลูกทองหลางเยอะแล้วตอนนี้นะครับไว้คลุม เรียกว่าคลุมหญ้า บริเวณโคนทุเรียนเราไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าเลย แล้วต่อไปแถวนี้ไม่ต้องตัดยาค่ะไม่ต้องตัดหญ้าเลยนะ ไม่ต้องตัดเลยนะ เพราะว่าอะไรเพราะเราเอาใบทองหลางเนี่ยมาคลุมให้เต็มเลยครับคลุมให้หนาเลยเดี๋ยวมันจะมี เชื้อราขาวๆนั่นคือสิ่งที่ดีมากๆเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเชื้อราแบคทีเรียโปรโตซัวไส้เดือนสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อยู่บริเวณนี้มันจะมีประโยชน์มากๆมันจะช่วยนะฮะสร้างอาหารให้กับต้นไม้ของเรา มันช่วยกันหาอาหารมันเป็น ปฏิกิริยาเกื้อกูลกัน ห่วงโซ่อาหารที่มันเกื้อกูลระหว่างสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์เล็กๆสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เป็นสัตว์หรือพืช มันจะเกื้อกูลกัน นี่ฮะพี่กบ ถามว่าได้เยอะไหมยังได้ไม่เยอะนะเพราะว่า พี่กบแบ่งไปหมักไว้นะฮะมีถังหมักอยู่นะฮะถังหมักอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อ่านะฮะ แต่ว่า คือเรา ปลูกเยอะแล้วละเริ่มปลูกแล้วทองหลาง คือใบทองหลางเนี่ยมัน มันเอามาคลุมเรียกว่าคลุมหญ้านะ ตรงนี้แบบนี้นะมันดีมากอะเพราะว่ามัน มันงอกขึ้นมานะทองหลางมันก็จะแตกขึ้นมามีใบเต็มไปหมดเลยเราก็ตัดใบนะฮะเอากิ่งไปปักชำเอากิ่งไปจำหน่ายได้นะกิ่งกิ่งทองหลางแต่ตัวใบเนี่ยนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับเราจะหมักก็ได้หมักเป็นปุ๋ยหมักอะไรก็ได้นะหมักเอ่อหรือไม่หมักก็ได้ก็เอามาคลุมโคนพี่กบว่าแบบนี้ง่ายที่สุดเลย นะครับ แบบนี้ง่ายที่สุดอ่าอันนี้คือต้นนะต้นแบบมันยังไม่ เต็มที่นะแล้วไปดูต้นนี้นะฮะซึ่งพี่กบ ต้นนี้คือหนามดำนะครับ แล้วดินตรงนี้มันหญ้าแน่นมากนะหญ้ามันดีนะแต่ว่ามันมากเกินไปมันก็แน่น รากมันก็จะแน่นนะแต่ถ้าเราไม่ เลี้ยงหญ้าไว้มันมีวิธีเดียวคือตัดอ่าสองวิธีนะคือตัดตัดมันก็ยังมีตัวหญ้ารากหญ้ายังอยู่ แต่ถ้าเราฉีดยาฆ่าหญ้าโอเคหญ้าก็ตาย แต่เราไม่ต้องการฉีดยาฆ่าหญ้าเพื่อนๆพี่กบไม่ต้องใช้ยาเคมีโดยเฉพาะคือไม่จำเป็นจะไม่ใช้ยาเคมีในแปลง เพราะนั้น เนี่ยพี่กบได้สองโคกเนี่ยแต่ยังยังน้อยไปนะพี่กบต้องการเยอะกว่านี้ถ้ามีเยอะกว่านี้พี่กบจะคลุมแบบให้หนาๆคลุมให้มีกิ่งด้วยมีอะไรด้วยมันก็จะมีกิ่งนะฮะใช่ไหม มีกิ่งแบบนี้มันก็คือหลักการรีวอลูทของดรวรพัฒน์ นั่นเองแต่ว่าเราจะใช้ใบทองหลางกิ่งทองหลางเป็นหลักเลยแล้วคลุมให้มันหนา ให้มันหนานี่เลยเราไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าเลยแล้วไม่ต้องกังวลเลยหญ้าจะมารบกวนทุเรียนเราเพราะว่าเรามีใบทองหลางคลุมเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเราไม่มีใบทองหลางเพื่อนๆ ใบไม้อะไรก็ได้ นะไม้ที่เราปลูกนะไม้ป่าไม้อะไรต่างๆปลูกนะไม่ว่าจะใบลำไยใบอะไรต่างๆที่ที่เรา ตัดแต่งกิ่งแล้วมันมีใบครับเพื่อนๆเอามาใช้ได้เลย อ่ะเดี๋ยวพี่กบให้ดูนะเนี่ยอันนี้คือต้นที่สองนะครับอันนี้หนามดำนะครับต้นนี้ ต้นนี้มันค่อนข้างที่จะคือมันเหมือน ปฏิกิริยาก็ช้านะครับแต่มันก็โอเค ไปได้ในในสิ่งที่มันควรจะเป็นนะในส่วนของ เอ่อพี่กบก็น้องไม่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีมาเป็นปีแล้วแล้วว่าพี่กบก็คิดว่า เออ เรา จะต้อง บูตทุเรียนในช่วงวัยขนาดนี้ เราจะต้องใส่ปุ๋ยบ้าง ปุ๋ยเคมีนะฮะ พี่กบคิดว่ามันก็ต้องใส่บ้างนะครับเพื่อบูตทุเรียนต้นวัยที่กำลังเจริญเติบโตแบบนี้ต้องอาศัยแต่ว่าไม่ต้องเยอะหรอกครับแต่พี่กบจะหันมาปรับใช้ปุ๋ยเคมีนะก็คงใช้สิบห้า ห้า ยี่สิบเนี่ยแหละนะครับ อ่านะฮะ อันนี้คือคุยแบบ เนาะคุยกันไปนะครับแล้วส่วนใบอื่นๆนะฮะอย่างตรงนี้เพื่อนๆนี่นะครับอันนี้คือใบ คือกิ่งฝรั่ง ที่พี่กบปลูกบริเวณนี้แล้วพี่กบโค่นทิ้งนะครับพี่กบก็เอามาสุมเนี่ยฮะมันจะมีอะไรนะฮะนี่ ถุงปุ๋ยที่พี่กบใส่ปุ๋ย ขี้เป็ดแกบนะครับพี่กบก็เอามาคลุมไว้ด้วยนะอันนี้เพราะมันเห็นเป็นถุงๆอยู่เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆแยกในภายหลังแต่ว่า ตอนนี้พี่กบต้องการ คือคลุมเป็นหลักเลยเพราะว่าต้องการตรงนี้มันมีหญ้าคาหญ้าอะไรเยอะนะก็เลย เอาใบฝรั่งเอากิ่งฝรั่งเนี่ยมาคลุมไว้ก่อนเลยคลุมให้แน่นเนี่ยคลุมแบบนี้เลยเพื่อนครับ นะแล้วหลายๆคนบอกว่ากลัวเชื้อรานะครับ พี่กบต้องการเชื้อรา การทำเกษตรเนี่ยนะมันต้องการเชื้อรา มันมีทั้งดีและไม่ดีเพื่อนๆแต่ถ้ามันไม่ทำอย่างนี้เราจะเอาเชื้อราดีที่ไหนฮะ เนี่ยแบบนี้เดี๋ยวจะมีราขาวๆเต็มไปหมดเลย ไอ้ราขาวๆอะฮะหรือแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์อื่นๆนะมันอยู่ตรงนี้ไส้ดงไส้เดือนโปรโตซัวมันอยู่ตรงนี้แหละต้นนี้ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะอันนี้คือหนามดำแต่ว่ามันก็สูงนะ แต่ว่า หญ้ามันเยอะไง นี่คือวิธีการแก้ปัญหาที่เราไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าบริเวณทรงพุ่มทุเรียน นะอย่างข้างๆแถวๆนี้เราอาจจะตัดมั่งก็ได้นะฮะแต่พี่กบคงไม่ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเพราะว่าตัดนะพอตัดปุ๊บนะเพื่อนครับ มันจะเห็นเลยนะเวลาตัดปุ๊บมันทับถมนะฮะมันทับถมตรงนี้เรื่อยๆตรงนี้มันก็จะมีแต่อินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วนะเปลี่ยนใจแล้วตอนแรกว่าจะฉีดยาฆ่าหญ้าบ้างไม่เป็นไรตัดได้นะจะตัดไปเรื่อยๆแล้ว พอมันงอกขึ้นมานะมันก็จะมีปริมาณหญ้ามากขึ้นพอมีหญ้ามากขึ้นมันก็จะตัดเอ่อเราตัดไปก็มันก็จะได้เศษหญ้าแบบนี้ มันก็จะค่อยทับถมตรงนี้ตรงนี้คือดินก้นบ่อ เมื่อก่อนมันคุณสมบัติ ของดินตรงนี้มันแย่มากอะเพราะว่าดินก้นบ่อมันไม่มีธาตุอาหารอะไรมากมายเลย ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงาม นะเราเลยต้องซื้อลูกลังมายกโคกทุเรียน แต่ว่า ตอนนี้ เราเลี้ยงหญ้าเลี้ยงอะไรก็ได้หญ้าอะไรนะครับวัชพืชอะไรที่อยู่ในบริเวณนี้ ให้มันขึ้นมาเหอะเป็นสิ่งที่พี่กบชอบมาก พี่กบรักมันมากครับเพราะว่าอะไรฮะเห็นไหมตอนนี้มันคลุมดินตรงนี้ขึ้นมาแล้วมันก็เป็นอินทรีย์วัตถุเป็นปุ๋ย อ่าบำรุงดิน บริเวณนี้ต่อไป สุดท้ายในที่สุดต่อไปมันจะเริ่มนะพี่กบจะเริ่มปลูกเนี่ยพี่กบปลูกใบทองหลางปลูกทองหลางเนี่ยนะครับเห็นไหม เนี่ยพี่กบปลูกอันนี้ก็คือเซียนท้ออันนี้คือทองหลางนะครับเดี๋ยวต่อไปจะมีต้นไม้อื่นๆคลุมอยู่แถวนี้ด้วยแล้วก็ตัด กิ่งตัดใบตัดอะไรนะค่อยๆปูพรมในเนี้ย มากขึ้นตัดแต่งแล้วก็วางปูพรมไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่กบให้ดูนะเพื่อนครับอันนี้เศษหญ้าเศษไอ้กิ่งนะที่เราสางบริเวณนี้นะฮะก็มากองกองไว้ ก็บางทีพี่กบก็เผาไล่แมลงบ้าง แต่ว่า ไม่ไม่เผาก็ได้นะเพื่อนครับปล่อยให้มันเอาจุลินทรีย์ใส่เข้าไปเดี๋ยวมันก็ค่อยย่อยนะแต่ว่าเผามันก็ได้นะเพราะเผาก็ไม่เป็นไรนะไล่แมลงไปในตัว เดี๋ยวพี่กบพาไปดู บริเวณที่พี่กบ ตัดแต่งกิ่งลำไยใบลำไยแล้วก็มากองไว้ เอออันนี้มันมี <laughs> อันนี้มันมีเอ่อก้านลำไยด้วยนะนะครับ เนี่ยฮะนี่มีก้านลำไยด้วยนะกิ่งลำไยด้วย ซึ่งเนี่ยนะฮะนี่มีใบลำไยด้วยนะครับ นะเพื่อนๆ ใบลำไยตรงนี้ก็คลุมดินนะเดี๋ยวพี่กบพาไปดูนะจุดที่พี่กบกองเอ่อลำไยสดใบลำไยสดอ่ะที่ ก็ไม่ได้เอาไปไหน มันหักนะลำไยมันหักนะกิ่งใหญ่มันหักแล้วพี่กบก็เลยเอามา อ่า นี่ครับเพื่อนๆ บริเวณนี้ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะฮะ ทำไมหญ้ามันหายไปอะทั้งที่จุดอื่นเนี่ยหญ้าเนี่ยแถวนี้นะครับเพื่อนเห็นไหม นี่ฮะ ตรงนี้หญ้าเต็มเลยถ้าเราต้องการ ให้หญ้ามันตาย มีอย่างเดียวเลยนะเพื่อนเอาใบไม้มาคลุมเนี่ยนี่กบพี่กบนะคือคืออันนี้คือลำไยต้นนี้กิ่งใหญ่มันหัก พอหักปุ๊บพี่กบก็ดึงกิ่งมาแล้วก็มาสับสับสับ อ่าก็วางปูตรงนี้ครับ เนี่ยปูแค่ประมาณครึ่งเดือนแค่ครึ่งเดือนเท่านั้นเองเพื่อนเห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่นี่ นี่ใบลำไยครับ แล้ว สิ่งที่เห็นก็คือเป็นไงฮะหญ้ามันก็หายไปเพราะอะไรหญ้ามันไม่มีอากาศ หญ้ามันไม่มีอากาศมันก็ก็ตายหญ้าตายง่ายๆเลยอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะนี่คือใบลำไยที่พี่กบเอามากองมีทั้งกิ่งและทั้งใบใบสดๆนะฮะแต่พี่กบก็ดึง ดึงกิ่งไปทางนู้นนะฮะเฉพาะตอนนี้มันมันสลัดมันใบมันร่วงแล้วนะครับเพราะว่ามันหลายวันแล้วนะตั้งเดือนหนึ่งแล้ว นี่ฮะมันก็เหลือแต่ใบ อยู่ตรงนี้ อันนี้คือวิธีการ ควบคุมหญ้าในพื้นที่ของเรา ที่ดีมากเลยโดยโดยที่เราไม่ต้อง ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็ไม่มีต้นทุนอะไรเลยใช้แค่แรงงานเรา นะฮะ เดี๋ยวต่อไปเรามีต้นทองหลางมีกิ่งทองหลางมีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เอามานะตัดแบบนี้เลยปูวางในสวนเรานะทั้งแปลงไปเลยมันก็จะ คลุมหญ้าแบบนี้เพื่อนแล้วมันก็ไม่มีหญ้าขึ้นเห็นไหมหญ้าหายไปเลยไอ้ตรงที่ไม่ได้คลุมก็เห็นไหมครับมีหญ้าอยู่แต่บริเวณตรงนี้ นี่ฮะแล้วมันก็เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ ได้ดีมาก เชื้อราดีๆจะอยู่แถวนี้เยอะมาก นะครับ นี่คือสิ่งที่ผลพลอยได้จากการที่เราสังเกตแล้วก็พี่กบลงมือทำ ก็พยายามนะฮะเพราะว่าเราชอบเรื่องนี้พอเราหลงไหลพอเราใส่ใจเรื่องนี้เราจะรู้เลยนะเพื่อนเห็นไหม เราได้ประโยชน์นะ เอามาเป็นประโยชน์นะครับมันไม่ใช่โทษนะครับ มันไม่ใช่ปัญหาของเราเลยนะมันเป็นประโยชน์ให้กับเรา นี่คือใบไม้ต่างๆนะใบทองหลางก็ได้ไม่ใช่ใบทองหลางก็ได้นี่คือใบลำไย ก็เหมือนกันนะใบไม้ดีๆทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าพี่กบคิดว่าพี่กบปลูกทองหลางไว้มันก็มีพวก ปมไรโซเบียมนะครับมันก็ช่วยอื่นๆด้วยก็เลย ต่อไปก็จะเอา ตัดสับใบทองหลาง นะคลุมทุกๆจุดเลยค่อยๆคลุมหญ้าในพื้นที่สุดท้ายเดี๋ยวใบทองหลางมันก็จะเป็นปุ๋ยแบบนี้คลุมหญ้าแบบนี้โดยที่เราไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าอีกเลย อันนี้คือเป็น เป็นความรู้ใหม่นะที่พี่กบก็ได้จากตัวของตัวเองนะที่ทดลองนะครับ นี่คือเราไม่ต้อง ไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วอ่ะ เห็นไหมเพื่อน ต้องฉีดไหมอ่ะหญ้า เนี่ยตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ไม่คลุมมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ยถ้าเราไม่ไม่คลุมนะครับ มันก็จะเป็นแบบนั้น แต่พอเรามาคลุม อันนี้คลุมโดยไม่ตั้งใจไม่ได้จงใจอะไรแค่วาง กองกองไว้ตรงนี้ เพราะตอนนั้นก็คือลำไยต้นนี้เอ้ย <laughs> มันกิ่งมันหักมันขวางทางก็เลยดึงมาไว้ตรงนี้แล้วก็สับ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 ปูปูนะปิด คลุมหญ้าตรงนี้ไว้ แค่เดือนเดียวนะ มันเป็นแบบนี้มันไม่ต่างจากเราฉีดยาฆ่าหญ้าเลยเพื่อนๆ เห็นไหม นี่คือสิ่งแล้วมันได้นะครับต่อไปมันจะเป็นปุ๋ยนะครับ มีประโยชน์มากๆแล้วเรานะฮะ ค่อยๆนะคือใบไม้ทุกประเภทใช้ได้หมดเลยนะครับ เนาะวันนี้ก็ สื่อสารให้ เพื่อนๆที่ติดตามได้รับข้อมูลไว้ประมาณนี้ครับ ฝากติดตามคลิปพี่กบต่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะ มาทำเกษตรแนวอินทรีย์ แต่ว่าพี่กบก็ อย่างที่พูดนะฮะคือ จะหันมาใช้ปุ๋ยเคมีบ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ใช้เลยนะครับเพราะว่าทุเรียนมันเป็นช่วงของการเจริญเติบโตแล้วก็ผลผลิตอะไรต่างๆเราไม่ต้องใช้เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะไม่ใช่ตะบี้ตะบันใช้นะแต่เรา ใช้เท่าที่เหมาะสมนะครับเพื่อนครับก็นะ ทุกอย่างนะ มันคือมันมีดีหมดแหละครับ ขอให้เราใช้อย่างพอเหมาะพอสมนะครับมันได้ประโยชน์ทั้งนั้น นะครับ แต่ว่าเราอย่า ฝากไว้กับปุ๋ยเคมีอย่างเดียว เพราะว่าเรามีอินทรีย์แบบนี้ครับอันนี้คือมัน มีธาตุอาหารถ้ามันเป็นมันกระบวนการต่างๆมันย่อยสลายไปเรื่อยๆมันเป็นอาหารจุลินทรีย์จุลินทรีย์ก็จะเป็นอาหารของต้นไม้ต่อไป ต้นไม้กินจุลินทรีย์ได้ด้วยนะเพื่อนกระบวนการของมันและ มูลของจุลินทรีย์อะไรตามมันเกื้อกูลกันนะมันเป็นระบบนิเวศ มันมีปฏิกิริยา ห่วงโซ่อาหารของมันซึ่ง มันแยกกันไม่ได้เนาะพี่กบก็ ทำคลิปไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ